ใจ ตัวเอง ใจ ตัวเอง
เป้าหมายแม่งชัดเจนมากทุกคนไอ้เชี่ยแม่งไล่ผมทั้งเกมเลยเนี่ย stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม โอ้เช็ดแบทแมนทาชิยีน่า Yue จำพี่บอลอ่ะนี่พี่บอลเหรอใช่เหรอพี่บอลแบทแมน7,000ตาเหรอจริงป่ะเฮ้ยใครจำได้ทุกคนที่มันผมเคยเล่นตัวแบทแมน7,000ตาในสมัยที่ผมกำลังทำแบทแมนเม็ดส้มทุกคนพี่บอลคือคนที่เล่นแบทแมนไป7,000กว่าตาแล้วเป็นเม็ดติดเม็ดด้วยป่ะไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาว่างขนาดเล่น7,000ตาได้ไงครับโอ้โหเชี่ยแบทแมน7,000ตาแต่กูบอกเลยตัวกูแตกทักกูด้วยเนี่ยประเด็นคือทักกูด้วยเนี่ย เฮ้ยแบทแมนเฮ้ยแบทแมนเฮ้ยแบทแมน แบทแมนนะแบทแมนมาอีกแล้วอะ แบทแมนนะแบทแมนนะแบทแมนแบทแมนมาอีกแล้ว เนี่ยผมทำไงดีวะทุกคนผมไม่กล้าออกไปไหนเลยผมกลัวเฮ้ยผมกลัวแบทแมนอะหาตามพุ่มไปหน่อยหาตามพุ่มไปหน่อยเฮียหลอนกูหลอนแล้วกูบอกกูหลอนอ่ะแบทแมนอยู่โอเคเราเล่นเราเล่นเราเล่น ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับโอ้ ย เชี่ยทำไงดีวะ ทำไง I am Batman หาตามย่าหน่อยหาย่าหาย่าย่าขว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 าไอ้แก๊กไอ้ไม่ใช่ไอ้แก๊กไอ้ก้อนหินไปย่าขวา
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย รู้ได้ไงวะ
ใจ ตัวเอง
โอ้โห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 ไม่ตอนเนี้ยผมมีความฝันผมอยากเห็นลิโป้มาเติมเลนผมบ้างนะผมไม่รู้ผมฝันไกลไปหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ไม่เห็นลิโป้ลงมาเลยครับนะไอ้ข้างล่างนี่ก็มากระแทกกูไม่หยุดเลยลิโป้ยังไม่มาสักรอบเลยครับ เออ พอเฮ้ยสู้แม่งไม่ได้จริงว่ะแม่งโคตรแรงเลยโดน โอ้เชี่ย เชี่ย เอาโอ้โหยกก็ไม่โดนอีกโอ้โอ้ ผมคิดถึงคีร่าครับ ผมอยากจะขอโทษนะครับที่ผมเคยพูดจาไม่ดีต่อคีร่านะครับผมแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วคีร่าเนี่ยน่าจะเป็นป่าที่ดีที่สุดในโลกนะครับถ้าคีร่ากลับมาฟังผมไว้นะครับผมจะเอาลิโป้เข้าแบ็คลิสแทนนะครับแล้วเอาคีร่ามาอยู่กับผมนะครับ มาแล้วไปมาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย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  ไม่ตายอ่ะมันไม่ตายทุกคนมันไม่ตาย เออนั่นแหละลิโป้สู้เขามึงควรจะมาช่วยกูสู้ตั้งแต่แรกแล้วลิโป้ กันกลางกันกลางแบทแมนอาจจะเข้าจากทางซ้ายหลังนะระวังด้วยเพราะมันอยู่บนมันไม่น่าจะมาขวา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ตัวมันปาทีเดียวตายต้องเถอะบ้าไปเลยไอ้ แม่งกูเพิ่งเดินเลือดกูเต็มกูโดนทีเดียวตาย อะไรคือความสมดุลวะแล้วตัวแม่งก็ไม่โดน nerf สักทีมันรออะไรวะเนี่ย เป้าหมายแม่งชัดเจนมากทุกคนไอ้เชี่ยแม่งไล่ผมทั้งเกมเลยเนี่ยเหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะมันโดดเข้าผมทั้งเกมเลยอ่ะ ไม่ต้องมาเรียกผมน้องพี่ถ้าพี่จะพาผมขนาดนี้เรียกไอ้ไม้เลยก็ได้ฮัลโหล ไม่ถ้าเป็นแค่แบทแมนมาแล้วโอ้ยถ้าเป็นแค่แบทแมนมาแล้ว มึงยังไม่ตายเหรอกูตีมึงนานมากเลยล่ะ
This is Sparta!
แดง nerf Yue nerf nerf Yue nerf nerf Yue nerf Yue nerf Yue nerf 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 Yue nerf สเค ไอ้ กูสู้แทบตายเงี้ยไม่เดินมาชู้ nerf ได้ไหมอ่ะ nerf Yue ได้ไหมอ่ะ nerf Yue ได้ไหม สวยเราสู้ได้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 เกมสูสีอยู่ เกมสูสีเกมสูสีอยู่มาเลยมาเลยผมแทงเองผมแทงเองผมแทงเองมามา มา มา จิวเอตัวกากว้าใส่แม่งนี่นี่เอามาดิเอามาเกี่ยวกูงักใส่หน้าด้วยมาดิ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 
ใจ ตัวเอง
เออเราทำได้ทุกคนเราทำได้เยยูเอแม่งตัวปัญญาอ่อนอย่าไปกลัวมัน ว้ายว้ายกูออกของกันไหมผมต้องออกของกันไหมทุกคนต้องออกของกันไหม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 เฮ้ยเฮ้ยไอ้ลัมเบอร์มึงเลิกไล่มึงเลิกไล่ไอ้ยีน่านะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้แบทแมนมันจะมาหากูละ
ใจ ตัวเอง
เอ้ยนั่นไง นี่ กูพูดจบปุ๊บแม่งมาปั๊บนี่เขาเรียกว่าลางสังหรณ์ใช่ไหมเขาเรียกว่าลางสังหรณ์ของความตายใช่ไหม วายไม่โดนแม่งกูไม่โดนทุกรอบหรอก โอ้ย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 เอาไว้ มานะแบทแมนมานะแบทแมนมานะเรา cover รอผมนะ
ใจ ตัวเอง
นั่นไงมันมาแล้ว เออ เชี่ยอย่าตายหมดนะอย่าตายหมดหนีไป เห็นปะนี่คือถ้าผมฆ่านะผมว่าผมโคตรรวยนะแม่งกูไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย ไว้จบ ไปดันเลยดันเลยดันเลยเชี่ยไม่ทันว่ะเมื่อกี้ถ้าคีบบนเป็นใจนะแม่งจะดีมากๆเลยทุกคน ฮะ เกิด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  เอ้ยเชียร์ชนะว่ะ เชีย Yue แม่งปลาแรงสัตว์เฮีย โอ้ยเฮีย Yue แม่งเกินไปเกินไปจริงตึงเกิน นี่พี่เขาสรุปพี่เขาเป็นไอ้แบทแมน ทุกคนดูพี่แกดูครับ แบทแมน 9,000 ตา เยอะมากแล้วมึงโอ้โห นี่เราชนะแบทแมน 9,000 ตานะครับนะฮะบ้ามากบ้าบอมากนะ